สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่ฟู่ดีนะครับเพื่อนๆอยู่ที่เมืองฮัวเหลียนนะครับ อยู่ที่ฟู่ดีเมืองฮัวเหลียนนะครับเพื่อนๆอีกสักครู่ผมจะพาเพื่อนๆไปชมประติมากรรมเกษตรกรของไต้หวันนะครับโดยการทำจาก วัสดุนะครับที่อยู่ตาม ท้องนานะครับฟางนะครับเพื่อนๆเอามาทำเป็นประติมากรรมนะครับเพื่อนๆสวยงามมากนะครับอีกสักครู่เพื่อนๆติดตามผมไปนะครับ ดูครับด้านหลังผมนะครับ สวยงามมากนะครับ สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เกษตรกรรมนะครับ ของคนไต้หวันนะครับ โดยการนำเอา เศษฟาง แล้วก็ ไม้ไผ่นะครับมาทำเป็น ปั้นเป็นรูปปั้นต่างๆนะครับประติมากรรมนะครับ ประติมากรรมอีกสักครู่ผมจะพาเพื่อนเข้าไปชมข้างในนะครับ ข้างในครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนติดตามไปนะครับ น้องหมิงก็คือเกษตรกรนะครับเกษตรกรรมนะครับของไต้หวันนะครับน้องหมิงนะครับ ดูว่าเขาทำอย่างไรบ้างนะครับติดตามไปนะครับผมอันนี้เป็นเทือกเขานะครับอยู่ที่ฮัวเหลียนนะครับ บรรยากาศดียอดมากนะครับสุดยอดเลยนะครับ ติดตามไปนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับอันนี้ทำจากฟางนะครับเพื่อนๆรูปปั้นนะครับ เป็นลิงนะครับเป็นลิง ครับตรงนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะครับเพื่อนๆกำลังปักดำใหม่ๆนะครับ นาข้าวนะครับ ครับอีกสักครู่ผมจะไปโน่นด้านหน้านะครับ เป็นพื้นที่เกษตรกรนะครับเพื่อนๆโดยการเอาฟางมาปั้นเป็นรูปปั้นต่างๆนะครับ <laughs> เป็นแหล่งจุดท่องเที่ยวนะครับ เป็นจุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ไวรัสระบาดนะครับเพื่อนๆเราก็จะพยายามหลีกเลี่ยงชุมชนนะครับแต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับดูที่จอดรถผมจอดรถไว้ตรงนู้นนะครับ เยอะมากนะครับเพื่อนๆรถนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ ไปเราไปดูบรรยากาศข้างหน้าครับว่าเขาปั้นรูปอะไรบ้างนะครับติดตามไปครับผม มีนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ สำหรับจุดนี้ก็จะเป็นพวกฟางนะครับเพื่อนๆหรือที่เขาทำจากไม้ไผ่นะครับว่าจะเป็นรูปอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆติดตามครับ อันนี้น่าจะเป็นลิงกอริลลานะครับ ประติมากรรมของเขาสุดยอดเลยนะครับกว่าจะได้เอางานออกมาแต่ละชิ้น คงใช้เวลาเยอะแล้วก็ความอดทนมากนะครับอันนี้เป็นลิงกอริลลานะครับ สุดยอดแห่งประติมากรรมเลยนะครับ เหมือนนะครับเหมือนลิงกอริลลานะครับ ทำจากไม้ไผ่นะครับอันนี้ ทำจากไม้ไผ่
好，谢谢。这首是来自皮克斯的歌曲，叫做《关于我们》。
อันนี้ก็ทำจากฟางนะครับลิงกอริลลาอันนี้จะเป็นคิงคองนะครับอันนี้จะเป็นคิงคอง ประติมากรรมของเกษตรกรไต้หวันนะครับ ทำจากไม้ไผ่นะครับกอริลลาทำจากไม้ไผ่ อันนี้น่าจะเป็น มังกรนะครับทำจากฟาง อันนี้ทำจากฟาง ประติมากรรมสุดยอดเลยนะครับ กว่าจะได้งานออกมาแต่ละชิ้นสุดยอดเลยนะครับ กอริลลานะครับเพื่อนๆรับชมต่อนะครับว่าจะมีรูปอะไรบ้างนะครับติดตามไปชมครับ ครับ ตรงจุดนี้ก็คือจุดบริเวณจัดงานนะครับ ประติมากรรมเกษตรกรของไต้หวันนะครับทำจากฟางข้าวแล้วก็ทำจากไม้ไผ่นะครับ วัสดุที่มีอยู่ประจำท้องถิ่นนะครับ เอามาดัดแปลงเป็น รูปปั้นต่างๆนะครับ และเป็นจุดท่องเที่ยวนะครับ สุดยอดแห่งประติมากรรมนะครับ และความอดทนนะครับ อันนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวจุดหนึ่งนะครับ ที่เขาจัดขึ้นทุกปีนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ฮัวเหลียนนะครับเพื่อนๆสถานที่จัดงานนะครับอยู่แบบชนบทนะครับ ท้องฟ้าสีคราม นะครับ ตัดกับภูเขาสวยๆนะครับ เกษตรกรไต้หวันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้นะครับ มีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม
上一杯。